BGC ทำ MOU สนับสนุนการศึกษา วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จังหวัดสระบุรี บริษัท บี จี คอนเทนเนอร์ กลาส จำกัดมหาชน หรือ BGC ในกลุ่มบริษัทบางกอกกลาส ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ MOU โครงการความร่วมมือจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ระหว่างวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี และบริษัท บี จี คอนเทนเนอร์ กลาส จำกัดมหาชน จัดทำพิธีมอบทุนการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำสัญญาการฝึกอาชีพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอดิศักดิ์ สุขประเสริฐ ประธานเจ้าหน้าที่บริษัท บี จี แพคเกจจิ้ง จำกัด นายจักรินทร์ มุสิกสัง ผู้จัดการโรงงาน บริษัทอยุธยากลาส อินดัสทรี จำกัด และนายเจนวิทย์ ตั้งเจริญวรคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี พร้อมด้วยคณาจารย์ นักศึกษา ผู้ปกครอง และตัวแทนพนักงาน BGC ร่วมในพิธีลงนามครั้งนี้ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของวิทยาลัย การลงนามทำ MOU ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่บริษัทในเครือ BGC เห็นความสำคัญและมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสถาบันการศึกษา โดยการสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาในทุกระดับ ด้วยการรับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี จากสาขางานไฟฟ้า เมคคาทรอนิกส์ และอิเล็กทรอนิกส์ ที่เรียนดีและผ่านการคัดเลือกจำนวน สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ เจ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าโครงการ โดยสนับสนุนทุนการศึกษาในระหว่างเรียนที่วิทยาลัย หนึ่ง ปี และทุนการศึกษาระหว่างฝึกประสบการณ์ตรงที่ BGP ทั้ง สาม โรงงาน และที่ เอ จี ไอ อีก หนึ่ง ปี
ในปีนี้นะครับเป็นเป็นรุ่นแรกนะครับที่พวกเราได้ รับความไว้วางใจจากบริษัท บี จี ซี นะโดยคณะผู้บริหารและก็ทางคณะครูอาจารย์ของวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี นะก็ต้องขอบคุณทางบริษัท บี จี ซี ที่ให้ความอนุเคราะห์ความเมตตาไว้วางใจให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ได้ส่งนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารของบริษัท บี จี ซี ไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับ
งานนี้ก็เป็น เรามี เซ็น MOU กันนะครับความร่วมมือระหว่าง BGC กับทาง วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีนะครับในการที่จะมีการ ส่งนักศึกษาเข้าไปฝึกอาชีพ นะครับที่โรงงานของ เอ จี ไอ ของเรานะครับในระหว่างนี้เราก็มีการเตรียมการตั้งแต่ กระบวนการรับนักศึกษาเข้ามามีการรีครูทสัมภาษณ์นะครับก็ได้มา สิบเอ็ด คนด้วยกัน นะครับหวังว่า หลังจากนี้นะครับความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่าง บี จี ซี กับทาง วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี น่าจะมีการ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับขอบคุณครับ